ดีตอนเช้าที่สดใสนะคะทุกคน วันนี้เราก็ มีนัดตื่นแต่เช้า จริงๆวันนี้เป็นวันหยุด ก็ตื่นเช้าคนมา เรามีนัดกับเพื่อนนะคะ เจอกันที่ ประตูน้ำเอาอีกแล้วนะคะ เพื่อนมาจากเพื่อนรุ่นพี่มาจากเอ่ออยุธยานะคะ ก็อยากไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่แถวเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ แล้วก็อันนี้คือ plan ของเขานะ เขาก็บอกเรามาคร่าวๆแบบนี้ แล้วก็อยากมาช้อปปิ้งที่ ประตูน้ำ เพราะว่านางมีเดินทางที่จะไป อังกฤษ เออ ก็เลยแบบอ่ะอยากจะมาช้อปปิ้งก่อน แล้วก็ไหว้ขอพรสักนิดสักหน่อย เออ นะ วันนี้ก็เลยแบบว่าตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะแบบ ไป ไปเจอเพื่อนค่ะ แต่ตอนนี้นางก็โทรมาแล้วแหละ เดินกำลังมานะคะ ส่วนวันนี้นะคะ plan วันนี้ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อ จะเป็นไปตาม plan ไหม หรือจะอะไรยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าแน่ๆแหละ ยังไงก็จะต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นความเชื่อความศรัทธานะคะ แล้วก็นี่ก็จะสิ้นปีแล้ว คือจะปีใหม่แล้วอะเราก็เอาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ร่างกาย เข้ามาสู่จิตใจ เข้ามาสู่มันสมองนะคะ สักหน่อย baby baby โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกาแฟแล้วก็อาบน้ำก่อนนะจ๊ะ โอเคทุกคน ตอนนี้ เราอยู่ที่ ประตูน้ำแล้วนะคะ นี่ ก็ เดี๋ยวเราจะ เดินตามหาเพื่อนของเรากันค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหน แต่ว่า บอกให้พี่เขามา ลงตรง ห้างประตูน้ำพระอินทร์นะคะ ไม่รู้ว่าเขา เขามาลงแบบที่เราบอกไหม จะต้องเดินตามหา แต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหม <laughs> เออร้อนเหมือนเดิมค่ะ ประตูน้ำ เจอแล้วจ้า <laughs> กว่าจะหากันเจอ โอ้ย ประตูน้ำก็แค่ปากซอยใช่ไหม
ใช่
<laughs> แค่ปากซอยจริงๆ เดี๋ยวเราข้ามถนนไปฝั่งนู้น เออ วันนี้นะคะ ยังไง คุณจะมูเหรอคะ
อะ
คุณจะมาเป็นแบบสายมูใช่ไหม
ใช่ใช่สายมู
มูหาอะไรคะ หาผู้ชายอย่างเงี้ย <laughs> โอเค
ใช่
เดี๋ยวจะพาไปที่แรก แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาช้อปปิ้งที่ประตูน้ำ
โอเค
อืม ใช่ มันเชื่อมต่อหากันหมดเลย ไหม คนเยอะไหม
ฮะ
คนเยอะไหม
เยอะ
เออมีอะไรติดปาก
ตรงไหนเซ็นทรัลเวิลด์ตรงไหน
นี่ไงเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้
อ๋อจะเข้าไปตรงนี้
แต่ว่าเราจะไปตรงข้ามคือตึกแกสร ตึกพระแม่ลักษมี ก็ มีสองแบบ ไปไหว้พระพรหมตรงแยกราชประสงค์ก่อน แล้วก็ค่อยวนมาไหว้พระแม่ลักษมี แล้วก็ ลงตรงพระแม่ลักษมีจะอยู่ตรงหน้าบิ๊กซีตรงนี้ใช่ป่ะ มันก็จะมี ท่านชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็ ข้ามสะพานลอย มาไหว้พระตรีมูรติกับ เอ่อพระพิฆเนศที่อยู่ตรงนี้ นั่นแหละ มันก็จะครบเลย นี่เดี๋ยวจริงๆมันเชื่อมหากันหมดสะพงสะพานอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่า หนูอยากไหว้พระพรหมเพราะว่าหนูแค่ผ่าน ผ่านเฉยๆ ผ่านแล้วก็ยกมือไหว้ใช่ไหม แต่ไม่ได้ลงไปตอนนั้นที่แบบมันดึกแล้วไงตอนที่มา อันนี้ก็คือส่วนที่หนูเคยถ่ายแต่หนูจำชื่อไม่ได้ เหนื่อย นี่เซ็นทรัลเวิลด์ อ๋อปทุมวนานุรักษ์ เออจำชื่อได้แล้ว นี่คือสวนปทุมวนานุรักษ์ ในที่สุดก็ได้อ่านป้าย โอเค อันนี้อันนี้คือเรารู้จักกันจากทางไหนคะ
ทาง TikTok
ทาง TikTok
แล้วก็มารู้จักกันทาง Facebook ด้วย
เอ อ นะ คือ นู่น คุณแม่ของดิฉันก็คือ ก็คือ ค่ะ เดินต่อไป นะ ก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปตรงนู้นแล้วก็ไปตรงนู้น อ่ะ ถิ่นเดิมที่เคยมา
ติดเดิมที่แมงแต่ครั้งแรก first time
อันนี้ first time ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ I don't know I don't remember ค่ะ I don't remember
first time
อันนี้คือเอ่อพระพิฆเนศแล้วก็นู่นคือพระตรีมูรติ ก็พระพิฆเนศก็ขอในเรื่องของ การงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พระตรีก็ได้หมดความรัก แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะมาขอความรักกันนะคะ
วันนี้เราก็จะมาขอความรักค่ะ
แต่จริงๆน่ะ จะต้องถ้ามาไหว้พระแม่ลักษมีนะ ถ้านานๆทีมา จะต้องมีดอกบัวไง ดอกบัวสีชมพู แปดดอกมาไหว้ หรือไม่ก็ น้ำสีชมพูอะไรอย่างงี้ เออ
ครับผมใช่ไหม
ไม่ไม่อันนี้พระพิฆเนศอันนี้พระตรี อันเดี๋ยวเราทางนี้กัน ด้านหลัง โอเคไหม
แม่กับลูกเป็นเพื่อนกันเลยนะ
อันนี้ อันนี้เขาแบบ อันนี้เขาแบบนะ ได้ตลอด พาไปไหนก็ได้ตลอด
ได้ตลอด ก็ดีอ่ะ
ไม่มีปากไม่มีเสียงเหนื่อยก็ห้ามบ่น เพราะว่าบอกแล้วว่าเราจะต้องเดิน เออ
เดินให้ให้ถึงให้ถึงจุดมุ่งหมาย เดินให้ถึงจุดหมายปลายทาง
ใช่ ใช่ นี่เดินตามป้ายเขาจะมีป้ายบอกหมดเลย มันก็จะเชื่อม บี ที เอส นะ นี่นี่เซ็นทรัลเวิลด์นะ เดี๋ยวเขากำลังจะมีงานเห็นไหมเยอะแยะไปหมดเลย มีงาน แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีนี่ไงที่หนูบอก พอเดี๋ยวเราไปไหว้ เอ่อไหว้พระพรหมใช่ไหม แล้วก็ไหว้พระแม่ลักษมีนี่ไง นี่ เออนี้ อันนี้นะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกอยู่แต่หนูจำไม่ได้ อันนี้หนูมาขอในเรื่อง ในขอในเรื่องของหน้าที่การงานตัวเนี้ย เออเนี่ยวันนี้เราทำตัวเป็นไกด์หนึ่งวัน ไกด์ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวก็จะเดินตามป้ายแยกราชประสงค์ไป เดี๋ยวมันก็จะถึงเอง โอเค โอเค go go เดินก่อน นะคะเกสร เยอะแยะไปหมดเลย อ่า อากาศวันนี้ก็คือ ร้อน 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 ร้อนสวยๆร้อนแบบ ดูสิ หัวส่องแสงหมดเลย ก็คือร้อนนะคะ ใจสู้ค่ะ ใจสู้มาก ร้อนมาก นี่ไงถึงแล้ว นั่นน่ะ เดินไปก็ถึงแล้ว
อ๋อ ตรงนี้
ใช่ ตรงนี้แหละ
พี่จำได้แล้ว
เห็นยางนู่น คนเยอะๆ นะคะ
ตรงเนี้ยพี่จำได้เลยตรงเนี้ยพี่จำได้
แยกราชประสงค์นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ
แต่ตรงโน้นมันมันมันไม่ใช่ไงแต่ตรงเนี้ยพี่จำได้ พี่เคยมาไหว้อยู่
เคยมาไหว้ใช่ไหม
ใช่
เออเออเลิศเลิศ
พี่เคยมาไหว้ตอน มาเอาวีซ่า
เฮ้ย วิ่ง วิ่งเร็ว โอเค ถึงแล้วค่ะทุกคน ถึง พระพรหมแล้ว นี่
เยอะมาก ในที่สุดเราก็มาถึงที่
แม่ ถ่ายรูปหน่อย มาเร็วถ่ายรูปหน่อย ยืนคนละฝั่ง มายืนฝั่งนี้ถ่ายรูป เอามาอีกรูป โอเค ก็คือคนเยอะมากเลยทุกคน เขาก็น่าจะ น่าจะเข้าคิวตรงนี้ เข้าคิวเพื่อไปเอาดอก ดาวเรืองอะไรประมาณนั้น แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก เรายกมือไหว้เฉยๆก็ได้ เนาะ โอเค คนเยอะมากเลย อุ้ยเราเจอน้องๆด้วย น้องๆมารำ ซึ่ง มาแบบว่าเจออะไรดีๆมากเลยอ่ะทุกคน ได้ดูการรำที่สวยงาม อ่อนช้อย นะคะ สวยมาก สวยมากเลยครับ เขา ร้อนนะ โอเค สวย อันนี้จะเป็น จุด จุดที่สองนะคะ ของภารกิจนี้ที่พาเพื่อนหมู่นะคะ ก็จุดแรกเป็นพระพรหมตรงแยกราชประสงค์ไปแล้ว แล้วก็มาจุดนี้ก็จะเป็นพระแม่ลักษมี แต่ว่าเราจะ เราจะให้เขาไหว้ตั้งแต่ตรงนี้ไปเลย ท่าน โลกบาลใช่ ในคลิปตอนที่อยู่ใน TikTok ใช่ไหม เราอะจำชื่อท่านไม่ได้ใช่ไหม พอเราเข้าประตูมาใช่ไหมคะ เราก็ มาไหว้ เอ่อ ท้าวจตุโลกบาลก่อนนะคะ จริงๆถ้าเกิดว่าใครที่มี ของไหว้นะคะ ก็นี่แหละเคยรีวิวไปแล้ว ก็เอามาลงตรงนี้ได้เลย ก็คือที่ห้างมีพานให้มีอะไรให้นะคะ ใช่ นะทุกคน ก็ตอนนี้ เพื่อนก็กำลังไปไหว้ท้าวจตุโลกบาลนะคะ ซึ่งเราเคยมาแล้ว แล้วก็เราก็ไหว้ไปแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ขอพรอะไร ก็แค่ไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลเท่านั้นนะคะทุกคน อันนี้จุดที่สองนะ จุดที่สอง ห้างเกสร โอเคไหมคะ เรียบร้อยปะไปหาพระแม่ลักษมีกัน โอเค ก็คือ เราจะมาไหว้ ตรงนี้ก่อนเนาะ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือกฎปฏิบัติของห้าง นะ ไหนๆมาทั้งทีใช่ป่ะ จริงๆพี่นัทตั้งใจที่จะมาพระแม่ลักษมีใช่ไหม แต่ว่าเมื่อพามาแล้วก็จะต้องไหว้ให้ครบไปซะทีเดียว จะได้ปีใหม่เริ่มอะไรใหม่ๆเนอะ อ่ะ มาถึงแล้วนะคะ นี่เลย องค์พระแม่ลักษมี ใช่แต่ว่า โอเค ก็เดี๋ยวธูปก็จะมีตรงนู้นค่ะ แล้วก็มีคาถาสวดอะไรอย่างเงี้ย ของท่าน จำไม่ได้อะ ไปไปดูตรงนี้นี่นี่มาดูตรงนี้มันมีธูปตรงนี้ เนาะ ไม่ได้ แม่ไม่ต้องถอดรองเท้าแม่ใส่รองเท้าเลย แม่ฉันจ้ะ นี่นะคะ คือ เราอะ ทุกคนเรามาบ่อยแล้วใช่ไหม เราก็คงจะไม่ได้ขอพรอะไรนะคะ ก็มาไหว้พาเพื่อนมาไหว้ตัวเองก็แค่ยกมือไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลเหมือนเดิมนะคะ คือขอบ่อยๆไม่ได้ เดี๋ยวท่านไม่ให้ <laughs> ขอไปแล้ว แล้วก็ได้ไปแล้ว ก็เลยแบบว่า โอ้ย จะโลภไม่ได้นะ เอาไว้ปีหน้าฟ้าใหม่มาขอใหม่นะคะ
महालक्ष्म्यै नमो नमः। विष्णुप्रियायै नमो नमः। प्रणतप्रदायै नमो नमः। ॐ विश्वजनन्यै नमो नमः। ॐ।
ตอนนี้ในห้างเขาก็ประดับประดามากมายก่ายกองนะคะ แล้วก็น่าจะแบบเริ่มจัดคริสต์มาสกันแล้วนะทุกคน นี่ก็จะมองเห็นไปพวกต้นคริสต์มาสต่างๆนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย โดยเฉพาะหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะ เยอะมาก ทุกคนต้องมานะ ปีใหม่เขาดงเขาดาวคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยเขามีจัดงานมาเลยทุกคน แล้วก็สถานที่ที่สามนะคะ ก็คือพระตรีมูรติกับ พระพิฆเนศนะคะ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็ใครอยากจะมาไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลก็คือมาเลยเด้อ นี่นะคะ เอาล่ะ จริงๆเราอยากจะไหว้ตรงหน้าบิ๊กซีด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ไหว้ เพราะว่าเรา เราขี้เกียจเดินวนแล้ว ก็เลยพาพี่เขามาตรงนี้เลยดีกว่า ง่ายๆดี นะคะ คนก็มีมาตลอดนะคะ ดูดิ ดูดิ สายมูทั้งหลาย นู่น นู่น ซื้อดอกไม้อยู่ แล้วแล้วก็จงไปไหว้จ้ะ ไปไหว้นะจ๊ะ บ่ไหว้บ่ ถ้าอยากให้ดี <laughs> น้ำลายกระเด็น ถ้าอยากให้ดี เราแนะนำว่า ใครที่จะมาเตรียมมาเองก็จะดีนะ เออ เราคิดว่าอย่างนั้นนะ เราคิดว่าการเตรียมดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ดอกไม้ ธูปหรืออะไรเงี้ย ไหว้ดอกไม้เฉยๆก็ได้ มาก็จะดี เพราะว่า คิดว่าดีกว่า <laughs> เออ นั่นแหละ คิดว่าดีกว่า แต่ก็แล้วแต่คนนะ แล้วแต่คน โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูนะ ตรงนี้จะเป็นพระตรีมูรตินะคะ เวลาที่เขาไหว้ส่วนใหญ่เขาก็จะไหว้ด้วยดอกกุหลาบนะทุกคน อืม ก็ เท่าที่รู้มาส่วนใหญ่เขาก็จะไหว้ขอเกี่ยวกับความรักมากกว่านะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่แล้วแต่ทุกคนแล้วกันนะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อพระพิฆเนศเนาะ พระพิฆเนศอะถ้าถ้าเป็น เราตอนที่เราไหว้อะเราพูดตรงๆเราขอในเรื่องของหน้าที่การงาน จริงๆ จริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้เรามาขอในเรื่องของหน้าที่การงานทั้งหมดเลยนะคะ ว่าสำเร็จไหมสำเร็จค่ะ สำเร็จอันนี้พูดกันตรงๆเนาะเพราะว่าปีไหนอะปีหกห้ามั้งที่เรามาขออะแล้วเราก็ได้ได้ในสิ่งที่เราขอ เราก็เลย เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำคลิปแนะนำให้สำหรับใครที่อยากมานะ ก็มาขอตรงนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานคือดีเลย ดีดีมาก นะคะ สู้ชีวิตมากแต่ละคน นี่ อ่าก็จะมีนักท่องเที่ยวจีน อินเดีย เวียดนามเขาก็จะมามาค่อนข้างเยอะนะทุกคน เออ นั่นแหละ ก็ลองมาไหว้ดูค่ะ มาไหว้ดู วันนี้เราก็ดีใจมากปลาบปลื้มใจ เพราะว่า พาเพื่อนมานะ เออ มันเป็นกัลยากัลยาณมิตรที่ดี เออ นั่นแหละ พามานะคะ อ่ะใครจะมาขออะไรก็มาขอนะคะ ขอได้แต่อย่าเยอะ ท่านเรียงคิวให้ไม่ถูก เพราะว่าคนมาขอท่านก็ค่อนค่อนข้างจะเยอะ เออ แล้วก็ที่สำคัญขอได้ไม่ได้ สมหวังไม่สมหวังอยู่ที่แต้มบุญของแต่ละคนเด้อ ถ้าเกิดว่ามาขอท่านมาขอเพื่อความสำเร็จในชีวิต แล้วแต้มบุญคุณไม่ถึงคุณคุณ <laughs> สร้างแต่กรรมที่มันไม่ดี เออ เข้าใจปะเข้าใจโมเมนต์ว่าสร้างกรรมที่มันไม่ดีแล้วมาขอว่าให้เจอแต่สิ่งดีๆ มันก็ขัดแย้งกันใช่ไหมเออ อันนี้ท่านจะให้มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ถูกปะเพราะฉะนั้นก็ ขออะไรที่มัน ที่มันง่าย ตัวเราทำได้ด้วยไม่ใช่จะหวังพึ่งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะแนะนำทุกๆคนนะคะ เกิดปรากฏการณ์นะคะ มาหลงในแพลตินัมจำไม่ได้แล้ว <laughs> มาหลงในแพลตินัม เดี๋ยวนะ แป๊บนึง มันจะต้องไปทางไหนวะ ชั้นสองแหละ ชั้นสอง ใช่ ชั้นสอง น่าจะเชื่อม ใช่แหละ ชั้นสอง <laughs> ก็คือหลง หลงแล้วล่าสุด <laughs> แล้วคนก็คือ เยอะไปไหน เยอะแหละ ชั้นสองแหละ ใช่ น่าจะชั้นสองไปทางนี้ นะคะทุกคน เมื่อกี้ไปกินข้าวมา แบบเดินแล้วก็หิวไง หิวก็ต้องกินข้าวจ้ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านนะคะ ไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ไป ไปประตูน้ำ ใช่ ไปประตูน้ำ เออ มัวแต่มองป้าย แล้วก็ดิฉันจะพาทุกคนมาหลงอีกไหม คือดิฉันจะออกบันไดไปประตูน้ำไง นักท่องเที่ยวเยอะมาก คือถ้าไม่อยากเดินแบบร้อนๆ ก็ ก็มาเดินที่นี่ นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ออกได้แล้ว แต่ถ้าเกิดอยากเดินร้อนๆ ก็ไปเดินประตูน้ำนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะสองร้อยค่ะ
ทำไมอ่ะ ก็ออกได้ไม่ใช่หรอ ไม่รู้จะออก จะออก ออกได้แล้วทุกคน
ก็ออกมาได้
ไปประตูน้ำกัน ถึงแล้ว ประตูน้ำนะคะ นี่เลย นี่เลย นี่ไงเสื้อกันหนาวอืมนะคะ สวยๆทั้งนั้น แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะใส่ไปไหนนะจ๊ะคุณเธอจ๋าเขาก็มาช้อปปิ้งนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกๆคนนะคะ ไปช้อปปิ้งก่อนล่ะนะคะตรงนี้ไม่มีแล้ว ใช่ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบโซนแฟชั่นแล้วแหละเดี๋ยวจะออกไปซอยนู้น ตรงนู้นก็มีแต่ไอ้นี่เหมือนกัน แฟชั่นเหมือนกันเอาลองปิดคลิปก่อนวันนี้เป็นไงคะ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยสนุกด
สีนุกดี แต่คนหลังเหนื่อย
เรา
คนหลังเหนื่อยแล้วนะ
<laughs> คนหลังเหนื่อย ถ้าเราจะเดินสายฝอเราต้องเข้มแข็ง strong be strong
เราต้อง โอ้ เยี่ยมเยี่ยมนะคะ
เออ be strong
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่นัทแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราค่อยคุยกันเนาะ
จ้า จ้า
ได้ดีแล้วห้ามลืมน้อง
ค่ะโอเค
เขามีความมั่นมั่นและตั้งใจมาก เขาบินหาผู้ชายเลยนะจ๊ะ ส่วนเรามันไม่กล้านะคะสำหรับวันนี้พาเพื่อนเที่ยวคลิป อี พี นี้พาเพื่อนมูนะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้เหนื่อยแล้วเดี๋ยวแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายอ๋ออย่าลืมฝาก follow กดไลค์กดแชร์ด้วย โอเค บ๊ายบายค่ะ